สวัสดีค่ะ พวกเราจากชมรมสองแควจูเนียร์
สองแควจูเนียร์ วันนี้เราก็มีกิจกรรมนะคะในโอกาสวันวาเลนไทน์นะคะ
ว้าว
วันแห่งความรั
วันแห่งความรัก14วาเลนไทน์
ก ตรงนี้นะคะก็สำหรับใครที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถมาเลือกนะคะชิมช็อปนะคะก็จะมีอาหารนะคะหลากหลายค่ะ
มีทั้งของคาวของหวานเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่กันตอง
ใช่ค่ะจะมาเป็นคู่หรือว่ามาคนเดียวเนี่ยก็สามารถมาเดินงานนี้ได้นะคะ
สำหรับ Food Fin We Love วันนี้ พวกเราชมรมสองแควจูเนียร์จะมาขอมอบความสดใสจากน้องๆ มีตั้งแต่อนุบาล
ใช่ค่ะ จนถึงแบบว่าพี่โตๆเลย
ใช่ อนุบาล3
เราก็จะมอบเสียงเพลงน่ารักน่ารักเสียงเพลงเพราะๆแล้วก็ความน่ารักสดใสของน้องๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ สามารถมานั่งชมพวกเราชมรมสองแควจูเนียร์กันข้างหน้าได้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ตัวน้อยๆค่ะ
พวกเรานะคะวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากค่ะ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเต้นนะคะ แล้วก็มีการเดินแบบด้วยเป็นไง น่าสนใจไหม
เดินแบบวันนี้ตรีมอะไรคะ
วันนี้นะคะมาในธีม rainbow หรือสายรุ้งนั่นเองค่ะ
ว้า ว
นี่นะคะน้องๆนะคะ น่ารักกันทุกคนเลย
นี่แอบเห็นนี่ จีน่า
ตัวจิ๋วนะนี่ตัวจิ๋วเขามาเดินแบบแล้วนะ
ตัวจิ๋วนะคะพร้อมแล้ว พร้อมแล้วอยากขึ้นเวทีแล้ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันด้วยอะไรคะพี่แตงกวา
วันนี้เราจะเปิดด้วยเดินแบบก่อนเลยค่ะพี่กันตอง
ได้เลยค่ะ น้องๆพร้อมหรือยังคะ ไม่ได้ยินเสียงเลย
ขออีกรอบได้ไหม
นี่เป็นไงพร้อมนานแล้วค่ะ
นี่ พร้อมนานแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเชิญรับชมกับความน่ารักของน้องๆได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
And you are the slave.
เปิดตัวมาด้วยน้องจีน่าและน้องข้าวเจ้าค่ะ
เด็กหญิงณัฐามนชลายานนท์น้องจีน่าและเด็กหญิงณัฐนันท์ชลายานนท์น้องข้าวเจ้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ
นี่มาด้วยชุดคู่เลยสีชมพูหวานแหววนะคะ
ตรีมชมพูเข้ากับวันวาเลนไทน์สีชมพู
น่ารักมากเลย
ลำดับต่อไป
น้องบอสตันและน้องลูกตาลค่ะ
เด็กชายจักรภพจงพ่วงน้องบอตันอายุ3ขวบและเด็กหญิงดวงกมลจงพ่วงน้องลูกตาลอายุ7ขวบค่ะ
จับปรบมือหน่อยค่ะ
เด็กๆยืนถ่ายรูปหน้าข้างหน้านานๆนะคะ จิกกล้องเลยค่ะลูกตาลค่ะ
เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
บอกเลยไม่ธรรมดานะคะมีหมุนด้วยนี่ดูจริตซะก่อน
ท่าไหนเด็ดสุด ตามด้วยน้องฮาชิและน้องฮานะค่ะ
เด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิยาน วิสุทธ์น้องฮานาอายุ6ปีค่ะและเด็กชายปุณพัฒน์โพธิอภิย ที่สุดน้องฮาชิอายุ3ขวบค่ะ
มาเป็นแพ็คคู่นะคะ พี่น้อง
สีชุดสดใสมากเลยนะคะ
ลำดับต่อไปค่ะพี่กันต่อ
น้องมีตังเด็กหญิงทัชยาบุญประสบค่ะอายุ8ขวบค่ะมาในชุดสีฟ้า
สดใสมากๆคนนี้
สุดยอดเลยนี่
ส่งจูบหนึ่งที
มีจุ๊บด้วย
ลำดับต่อไปค่ะ
เด็กหญิงทันชนกอุ้ยตาน้องพรีมอายุ8ขวบค่ะ
มากับดอกไม้คู่ใจนะคะ
น่ารักสวยงามนะคะต่อไปค่ะน้องพีเก้นเด็กชายพัชระพงศ์วรเวชคุณนะคะอายุ6ขวบค่ะนี่มาในลุคหล่อๆนะวันนี้
เท่เลยทีเดียว ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะน้องแซมเด็กชายณัฐกรกล่อมกลิ่นอายุ10ปีค่ะ บอกเลยไม่ธรรมดานี่เป็นยังไง
มาในลุค
ชุดสีแดง
แรงฤทธิ์
นี่บอกเลยว่ากระชากใจสาวๆแน่นอนค่ะ
พิธีกรอย่างเรายังหลง
ขอเสียงปรบมือให้น้องสแตมหน่อยได้ไหมคะ
น้องสแตมค่ะต่อไปน้องมิเกล
เด็กหญิงลักษิกาอ้นอินน้องมิเกล7ขวบค่ะ ชุดสีแดงนะคะมาด้วยชุดเดรสยาวนะคะ สวยงามค่ะ
ลำดับต่อไปน้องโมนาเด็กหญิงชุติการบุญวงศ์อายุ6ขวบค่ะ สาวถักเปีย
นี่เล็บพริกขี้หนูนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
โพช1 2 3 4 โพช
ไหนน้องโมนาหมุนตัวหนึ่งที
นี
เป็นยังไง
่ เด็กสองแควจูเนียร์นี่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียว
ไม่แพ้ใครเลย
ลำดับต่อไปนะคะ น้องเปรมปรีสิทธิ์น้อยอายุ10ขวบค่ะ
บอกเลยคนนี้ตัวจี๊ดนะคะ มาแล้ว
เดี๋ยวคนนี้จะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังด้วยนะคะ
ไม่ธรรมดานะคะสายตรงสายตานี่บอกเลยว่าพี่ๆนี่ยังยอมแพ้เลย
ลำดับต่อไปค่ะน้องเอิญเด็กหญิงอินทิราแต้มทองค่ะอายุ10ขวบค่ะ
มาในชุดเดรสสีชมพูหวานๆนะคะ นี่ สวยงามค่ะต่อไปค่ะพี่แตงกวา
ต่อไปนะคะน้องพาขวัญเด็กหญิงธัญรัตน์มี สุวรรณค่ะอายุ9ขวบค่ะ
สวยงามมากนะคะห่างตามากพี่ก็ต้องอยากใส่บ้างเลยอ่ะ
น่ารักเลยแอบเห็นมีช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนของความรักเลยนะ
อันนี้ขโมยกินได้ไหมคะเสร็จงานเอาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะน้องบอกว่าไม่ได้ค่ะ
โอเคแล้วต่อไปค่ะน้องเอวาเด็กหญิงเอวาไวลี่อายุ9ขวบค่ะ
ว้าว ดอกไม้เยอะมาก
งามค่ะโพสหนึ่งสองสามมองกล้องนะคะ
ๆนี
นี่่
เอาพูดอีกที
สองแควจูเนียร์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
ลำดับต่อไปน้องมานาเด็กหญิงเอกสุรีโตสุขอายุ10ขวบค่ะ
โอเคสวย
คนนี้นี่เป็นระดับยังแกนพิษณุโลกนะคะ
ใช่ค่ะชุดนี้
ไปคว้าตำแหน่งมา
ชุด glitter นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ
พร้อมค่ะโพส โอเค ไม่ชี้ไม่ชี้ โพส
นี่ ใช้เวที
บอกเลยว่า
ผมก็เป็นยังแกน
สุดๆค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะน้องโกโย่เด็กหญิงค่ะฤทัยอุ้ยตาอายุ13ปีค่ะ
โพสสวยโอเค โพส
คนนี้อนาคตไกลนะคะ สูงยาวเข่าดีเลยค่ะ
สุดๆค่ะ บอกเลยว่าเต้นก็เก่งร้องเพลงก็ได้นะคะคนนี้
นี่โอ้โยนโอ้อีกรอบนึงโอ้
โอ้
ลอยไปไหนแล้ว
ตกลงได้กินไข่ไหมคะเมื่อกี้นี้
อาจจะลอยขึ้นฟ้าไปแล้วค่ะ โอเคแล้วต่อไปค่ะน้องชมมี่เด็กหญิงชมพูนุชลิขิตวัฒนไพศาลอายุ9ขวบค่ะ
อะไรคะลูก
เดี๋ยวคนนี้แอบ spoil นิดนึงจะมี
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ส่งจุ๊บเล็กๆด้วย คนต่อไปนี่เป็นไง
ไม่ต้องมาบอกเดินเลย
โอ้โห
น้องนานาเด็กหญิงกัญญากรคงเนียมอายุ6ขวบค่ะ
บอกเลยว่าหัวใจเธอนี่เห็นมาตั้งแต่นู่น 1 2 3 4 5 โล นี
น่ารัก่ สมวัยค่ะโอเคแล้วต่อไปนะคะน้องอเล็กเด็กชายอเล็กซานเดอร์โจนค่ะอายุ6ขวบค่ะ
มาในชุดกรรมเทพน้อยเลยค่ะ
กามเทพนะคะมีปีกซะด้วยนะ น่ารักสมวัยมาก สายแดนนะคะคนนี้
นี่
นี
พ็อป่
น่ารักมาก มีปีกด้วยนะคะ
โอเคแล้วต่อไปนะคะน้องน้ำใสเด็กหญิงชลิตามีสิงห์อายุ7ขวบค่ะ
คนนี้สายเดินแบบนะคะ
ดอกไม้คู่ใจกับชุดกระโปรงแคนดี้คู่ใจ นี่
ต่อไปค่ะพี่แตงกวา
เด็กหญิงปวริสาคันธด้วงน้องไมมินอายุ12ปีค่ะ
คนนี้ดีกรีนางแบบเหมือนกันนะคะ
เช่นเดียวกันมิสแกรนด์เหมือนกัค่ะนี่
นี
ดูจากเพิ่ง
คนนี้ถ้วยน่าจะเต็มบ้านแล้วค่ะวันนี้
โอเค
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชมนะคะน้องๆนะคะ เดินโชว์ตัวกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
เดี๋ยวให้หลบให้น้องๆเดินขึ้นมาโชว์ตัวกันอีกหนึ่งรอบดีกว่าเนาะ ขอเสียงปรบมือกับการเดินแบบกับของชมรมสองแควจูเนียร์ด้วยค่ะ
อ่า โพสนะลูกโพสตรงกลาง
บอกเลยนะคะว่าวันนี้ชมรมสองจูเนียร์จัดเต็มมากๆ ชุดแต่ละนางนี่สุดยอดเลยนะคะ
บอสตันไปเอาแล้ว
โน
กล้องนี้หน่อยนะ เด็ก เข้าใกล้ๆกันหน่อยบีบๆหน่อย
ขอจัดเด็กแป๊บนะคะ
เอาตัวเล็กมาอยู่หน้าได้ไหมตัวเล็กเนี่ย
ชมกับความน่ารักนะคะ
โอเค
อันนี้เพิ่งเป็นรายการแรกอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ
เด็กๆ1 2 3งี้นะลูก พร้อมพร้อม 1 2 3เอาใหม่นะ1 2 3แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวเราให้น้องลงไปพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราฟังเพลงเพราะๆจากชมรมสองแควจูเนียร์ค่ะ
เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะ ทั้งหมดซ้ายหัน
ซ้ายหัน
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาสนุกกันนะคะ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องหน่อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาฟังเพลงเพราะๆจากน้องฮาบีบค่ะ
เก่งมาก